ป๋าทำอะไรเลย
เดี๋ยวทอด
อ๋อ
กินส้ม
ครับ
ส้มหมู
ครับ
ไม่ต้องไปกวนยาย
ครับผม
อยากกินอะไรทำเอาเอง
ครับ
นี่แหละ ประจำวัน
ครับ
เกิดไม่มีเมียทำไงอะเมียไม่อยู่
<laughs>
กินอะไรอะ
นี่คือส่วนหนึ่งในการ
ต้องหัดต้องหัดในการทำไว้
นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งในการเป็นกุ๊กของป๋าออด <laughs> อืม ผ่อนไฟหน่อยเออเออ โอ้หอมป๋า <laughs>
แบบทำจิ้นส้มไว้อะแต่เป็นป๊อต จิ้นส้มแบบเป็นป๊อต
ครับ
อร่อยไปทั้งอย่าง
ได้ที่แล้วป๋า
หอมเกินไปไหม
ไฟแดงกันไปมันก็ไหม้ ได้ที่แล้ว
นี่แหละยามเช้าก็อย่างเงี้ยไปเรื่องการเมืองจบมาทำกับข้าวกิน อยากกินอะไรก็ทำเอาเอง ในครัว นี่ทำดินส้มแช่ไว้ครับเนี่ยแช่ไว้ในตู้เย็นหลายวันแล้ว เขาไหว้ปู่ย่ามาแบ่งให้ถากหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ถึงเวลาเราก็มาเนี่ยอยากกินอะไรก็ทำเอา
อันนี้เป็นชีวิตจริง
ชีวิตประจำวันไง
ครับ
อยากกินอะไรทำเอง
เวลาเราอยู่บ้าน
เออใช่เวลาเราอยู่บ้านก็ มาทำกินอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ก็พวกมาหา
ครับ
ทอดจิ้นส้ม
ครับ
มันมีอยู่แล้วในตู้เย็นเนี่ยเอามาเนี่ยมาทอดเนี่ย ก็ลดไปอีกรสหนึ่ง
เวลาออกไปข้างนอกก็อีกแบบหนึ่ง
นอกเราก็ไปกินตามตามร้าน
ครับ
แต่นี่เราประหยัด
ครับ
ไปมารอบมากินข้าวบ้าน
ครับ
ทำไงต้องประหยัด
ถึงเวลากินกินข้าวครับรับประทานอาหารของป๋าออดครับแบบง่ายๆครับเรียบง่ายๆเรียบง่าย ชีวิตนักสู้เพื่อประชาธิปไตย
ทำเองกินเอง
ทำเองกินเองครับ